สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะเป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายแล้วก็ขับดีมากๆเลยนะคะ Honda Accord 2.4el Gear Auto vtec คันนี้ปี 2005 ค่ะ โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีใช้เงินออกรถ 10,000 บาทนะคะ ส่งเดือนละ 5,000 กว่าบาท ขอคนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะเป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขายถูกสุดๆ ได้เครื่อง 2.4 ไปใช้งานนะคะ vtec เบนซิน เครื่องแรงมากๆเลยค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ ลายไม้รอบคัน แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ หรูหราดูดีสุดๆเลยค่ะ กว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ ราคาไม่ถึง 200,000 คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ น่าใช้ค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆค่ะคันนี้ หรูหราดูดีกว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ ยืดขาได้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้น 10,000 บาทนะคะ ประวัติดีไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ ผ่อนกับทางไฟแนนซ์ไปเลยนะ น่าใช้ค่ะ เครื่องยนต์ vtec ค่ะ นี่ค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากค่ะ เครื่องแรงขับดีขับมันสุดๆเลยค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.4 เบนซิน vtec ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี SI นำหน้า SIAMP10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่า น่าใช้สภาพดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ